สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีโปรเจกต์ขึ้นมาอีกนิดนึงคือจำได้ไหมครับคลิปที่ผมทำไฟเลี้ยวตาแมวใส่นะฮะ พอดี มันมีอยู่เอ่อคือผมสั่งไฟเลี้ยวตาแมวเนี่ยมาผิดหนึ่งคู่นะครับมันเป็นอันนี้มันเป็นแสงสีขาวเหมือนเหมือนกับเป็นสปอตไลท์ แล้วผมก็มานั่งนึกเอ๊ะผมจะทำยังไงดีคือมันสว่างมากนะครับ ถ้าแบบว่าทำเป็นไฟติดตลอดนี่ก็สว่างแบบสว่าง ในระยะที่อาจจะสู้สปอตไลท์ที่เขาใส่ทั่วไปไม่ได้เพราะว่าสปอตไลท์ตัวนั้นแสงมันจะยิงยาวแต่ตรงนี้จะได้ ความสว่างพื้นที่ระหว่างหน้ารถประมาณ ห้าเมตรนะครับคือถ้าเรา ขี่ในที่มืดๆเนี่ยคือความสว่างข้างหน้าช่วงข้างหน้าใกล้ๆเนี่ยมันจะสว่าง ทำให้เราเห็นสองข้างทางแล้วก็เห็นหลุมในระยะใกล้ๆได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงผมเสียดายของด้วย คือสั่งมาแล้ว คู่นี้รู้สึกว่าจะสั่งมาร้อยกว่าบาทนะครับ ผมก็เลยจะเอามาติด เป็นไฟ เหมือนเหมือนเป็นไฟตัดหมอกอะไรประมาณนี้คือไม่ใช่ว่ายิงแสงไกลนะครับในระยะประมาณห้าเมตรนี่คือให้มันสว่างนะครับแล้วก็ ถ้าแบบที่ฝนตกเยอะๆถ้าแบบว่ามันมันขมุกขมัวนะครับคันหน้าก็จะเห็นแสงรถเรานะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาติดโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับแล้วก็วันนี้ก็ได้สั่งซื้อของมา อีกหนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือนี่ที่ผมสั่งมาผิดนะครับก็เป็น ไฟตาแมวแต่แสงสว่างมากอันนี้ผม สว่างมากจริงๆครับแต่มันเป็นแสงสีขาวนะครับที่ผมสั่งมาแล้วมันสั่งมาผิดสีเขาส่งให้มาผิดสี ผมสั่งสีส้มแล้วให้สีขาวมา ผมก็เลย เดี๋ยวเอาไว้ทำอย่างอื่นได้นะครับก็ นี่ฮะเขาจะมีขามาให้ มีขาแล้วก็จะมีน็อตมาให้นะครับสองตัว แล้วก็ตัวนี้ผมก็ไปซื้อมาแถวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทสรุปแล้วสปอตไลท์คู่นี้ก็งบประมาณประมาณสามร้อย ประมาณสามร้อยนะครับสวิตช์ off run สวิตช์ปิดเปิด ก็เดี๋ยวก็เราก็จะต่อแล้วก็เอาไป ติดข้างหน้ารถคันนี้นะครับ นี่เบ็ดเสร็จสามร้อยกว่าบาทคือตัวนี้เราเสียเงินซื้อมาละก็ ถ้าเอาทิ้งไว้เฉยๆก็ไม่ได้ใช้นะครับ โอเคมาดูกันดีกว่า ครับก็จุดที่ผมจะเอาจับก็คือใต้แผงคอเนี่ยมันจะมี รูน็อต ไว้จับไฟ ขาไฟจับล่างนะครับสองตัว ก็เดี๋ยวจะเอาติดตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการเทสก่อนนะครับโดยใช้ ตัวแปลงไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ลองต่อผ่านสวิตช์ดูเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องต่อ แบบไหนนะครับแต่ว่า ไฟตัวนี้นะฮะผมจะ รับโดยตรงมาจากแบตเตอรี่เลย โอเคนะครับ ติดใช้ได้ ก็สรุปก็คือเราตัดต่อสายดินแต่สายไฟเนี่ยวิ่งตรงเข้าหลอดนะฮะ ผมแนะนำเพื่อนๆหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆต่อแบตเองนะ ไอต่อไฟหรือว่าต่อแบตเองโดย พ่วงสายพวกนี้นะครับ หลักสำคัญที่จำไว้เลย ห้าม ให้สายไฟเนี่ย ระวังให้มากที่สุด ห้ามสายไฟนะครับช็อตลงกราว ถ้ามันไปช็อตลงกราวปุ๊บ คราวนี้ ฟิวจะขาดหรือระบบมันจะรวนไปเลยนะครับ เอ่อเหมือน เหมือนที่เรา เดินเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ผมเคยเดินเครื่องเสียงรถยนต์คือ ถ้ามีการช็อตลงกราวเมื่อไหร่ ฟิวจะขาดทันที แต่ถ้าฟิวไม่ขาดนะครับ ก็ สายไฟจะไหม้ครับ หรือว่าพวกอุปกรณ์นะครับ จะจะไหม้นะฮะแต่อันดับแรกเลยถ้ามันช็อตเนี่ยฟิวมันจะขาด เวลาต่อสายอย่างผมต่อเมื่อกี้นะครับ ให้ระวังคือให้ต่อสายให้เรียบร้อยก่อน ต่อให้หมดก่อนให้ให้ให้มันครบก่อนแล้วค่อยมาจ้ำนะครับ ตอนจ้ำเราจะได้ระวังแค่จุดเดียว แต่ถ้าเกิดเราเรามาต่อตรงนี้ แล้วคราวนี้เรามาจับตรงนี้แล้วมาต่อตรงนี้ทีหลัง มันมีโอกาสที่สายมันจะแบบ เบี่ยงไปโดนโครงของรถนะครับ ซึ่งมันเป็นกราว มันก็จะช็อตนะฮะ ตัวนี้เป็นกุญแจ กุญแจล็อกรถนะครับ นี่ผมยังไม่ได้แกะดูเลยว่ามันมีบล็อกหัวเทียนมาให้หรือเปล่า เผื่อไป ไม่มีผมจะได้เติม เอาใส่ไว้นะครับ อันนี้เป็นห่อเครื่องมือ นี่ไขควง อันไหนคือบล็อกหัวเทียนนะ นี่ไขควง สรุปแล้ว นี่ครับ ห่อเครื่องมือของ ที่เขาแถมมาให้นะครับไม่มีบล็อกหัวเทียนนะฮะเราจะต้องหาใส่ หาใส่ไว้นะครับ พอดีที่บ้านมี เอาติดไว้ดีกว่าเดี๋ยวมัน ถ้าเกิดมันฉุกเฉินขึ้นมาแล้วมัน จะหาใช้ไม่ได้นะฮะ นี่ผมเอาตัวนี้ใส่ เท่ากับของ Honda ครับ Honda Wave ทั่วไปใส่ได้ใช้ได้ โอเคใส่บล็อกหัวเทียนเพิ่มไปแล้วครับก็ เก็บไว้เหมือนเดิมอุ้ยเดี๋ยวใส่ถุง กันน้ำสักหน่อย สรุปนะครับเพื่อนๆ ใครยังไม่ได้แกะห่อเครื่องมือดูก็ ไปแกะดูซะนะครับถ้าไม่มีมันไม่มีอยู่แล้วล่ะนี่ของผมรถ ผมยังไม่ได้ ทำอะไรเลย มันก็ไม่มีมาอยู่แล้วก็แสดงว่ามันไม่มี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเตือนเพื่อนๆเวลาเปิดฝาตัวนี้นะฮะ พยายามกดให้มันเข้าล็อกนะครับ เนี่ยบางคนกดเข้าไปยังไม่สนิทนะครับแล้วก็ ปิดอย่างนี้ไงคือล็อกมันยังไม่ล็อกแล้วก็ไปขี่ปิวหายนะครับระวังระวังนี่ ไม่งั้นก็เช็คดูหน่อย ว่ามันหลุดไหม นะครับ ผมเห็นมีโพสต์ในกลุ่มหลายคนละ คือฝาเนี่ยหายเพราะว่ายังกดเข้าตัวเนี้ยยังเข้าไม่สนิทนะครับแล้วเราไปบิดอย่างนี้ก่อนมันก็ไม่ได้ล็อกไง มันต้องเป็นมันจะเป็นขาเกี่ยวไว้อย่างเงี้ยพอเราบิดปุ๊บ แต่ว่ามันยังไม่ไปเกี่ยวขามันข้างในมันก็หลุดออก โอเคเดี๋ยวเรามาเทสกันครับ แสงก็โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไป test ตอนกลางคืนกันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยก็ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆ แล้วก็มีบวกข้อคิดเล็กๆน้อยๆไปนะครับ ก็เวลาการ ต่อสายไฟรถนะฮะ ให้เราต่อระบบให้มันเสร็จก่อน เราถึง ค่อยไปจ้ำ กับแบต คราวนี้เราก็ จะไประวังตรงส่วนเดียวตรงที่เราจ้ำนะครับ สายพยายามอย่าให้ช็อตลง ground ถ้าช็อตลง ground แล้ว ฟิวส์มันจะขาด หรือถ้าฟิวส์มันไม่ขาดนะครับ ระบบมันก็จะเสียอย่างกล่อง อี ซี ยู กล่องอะไรพวกนี้ก็หลายตังค์นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำเองให้ระวังในในส่วนนี้นะครับ อย่างคลิปนี้ที่ผมทำนะครับ มันบางครั้งมันดูเหมือนง่ายๆ แต่มันก็ ต้องใช้ ความรู้ความสามารถที่มีเกี่ยวกับระบบไฟพอสมควรนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำ ไม่น้อยเหมือนกันนะ ติดแค่หลอดไฟสองหลอดนี่ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะ ที่ผมทำนะครับ แล้วก็การเก็บสายนะฮะ ก็พยายามเก็บสายให้ดูให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ cable tie รัดเก็บสายเก็บงานดีๆ ช่วงรอยต่อก็ หา ท่อหดหรือเป็นเทปพันกันน้ำ จะดีมากนะครับ เพราะว่าจุดที่มันเชื่อมต่อกันเนี่ย ถ้าน้ำมันวิ่งตากฝนแล้วน้ำมันเข้าไปเนี่ย มันก็สามารถลัดวงจรได้นะครับ อีกหนึ่งข้อนะครับที่ ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้นี้ว่ารถรุ่นนี้ สองเครื่องมือที่เขาแถมมาในกระเป๋าด้านด้านขวานี้นะครับ ไม่มีไม่มีบล็อกหัวเทียนนะครับ ให้เพื่อนๆหาบล็อกหัวเทียนมามาใส่ไว้เผื่อฉุกเฉินเราจะได้แบบ อ่า สมมติรถไปเสียกลางทางอะไรเงี้ย เราจะได้มีบล็อกหัวเทียนเช็ค เบื้องต้นได้นะครับ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อน ก็ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม โอเค ตอนนี้ผมมาหาที่มืดๆนะครับ ลองดู เนี่ย เดี๋ยวผมต้องกำขันแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมเปิดนะฮะ นะมันจะเพิ่มพื้นที่สว่างตรงข้างหน้าตรงสองข้างทางที่เราขับไปเนี่ย มันจะสว่างขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟหน้านี้ก็คือไปส่องตรงแสงสี ส้มนะครับ นี่ไฟสูงไฟต่ำ แต่ว่าแสงตัวเนี้ยมันจะช่วยในบริเวณสองข้างทางนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับไฟ daylight ได้ด้วย เดี๋ยว ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่จริงๆแล้วแบบ มันสว่าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันจะย้อนแสง ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยบริเวณข้างๆข้างด้านหน้าเนี่ยประมาณสองข้างทางเนี่ยเรามันจะชัดเจนมาก เนี่ยบริเวณเนี่ยสีขาวๆ สองข้างก็คือเป็น ไฟตัวนี้ ประมาณนี้ครับ